ถึงแล้วค่ะ Black Diamond Cafe นะคะ เข้ามาหน้าร้านก็จะเห็นประมาณนี้ วันนี้มาชิมกาแฟมาชิมโกโก้ช็อกโกแลตปั่นที่ร้าน Black อ่า Diamond Cafe อยู่อำเภอโนนนารายณ์นี่คือหน้าร้านนะคะ สวยไหมคะ น่ารักอย่าลืมแวะมาชิม ถ้าเป็นสายคอคาเฟ่เนาะ นี่เห็นไหมคะหน้าร้าน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน อืม มีเสียงรถเนี่ยค่ะ หน้าร้านก็จะประมาณ ตกแต่งได้สวยนะคะ ด้วยแคคตัส เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านเลย Black Diamond Cafe Open แปดจุดศูนย์ศูนย์ น Close ไม่มี นี่เห็นไหมคะ ในร้านเรา นี่เตรียม ซานตาคลอสต้นคริสต์มาส ไว้รองาน อืม